สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะแนะนำถึง ตัวโครงสร้างข้อมูลแบบหนึ่งนะครับ ที่อนุญาตให้เราเก็บค่าหลาย ๆ ค่าได้พร้อม ๆ กันนะครับ ในภาษา Python เราจะเรียกว่าเป็นตัว tuple นะครับ เริ่มต้นมาเดี๋ยวผมสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ new ไปที่ Python ไฟล์นะครับ แล้วก็ tuple นะ tuple ตั้งชื่อไว้แบบนี้นะครับ ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเก็บตัวค่านะครับ มากกว่า 1 ค่าไว้ในชื่อตัวแปร 1 ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า ผมมีตัว point ละกัน ผมสามารถบอกเป็นคู่ลำดับ x y โดยใส่ค่าแบบนี้ได้นะครับ สมมุติ x เท่ากับ1 y เท่ากับ 7 ผมสามารถพิมพ์แบบนี้ได้เลย นะ ตัวแปร point แบบนี้นะครับ จะเรียกเป็น tuple นะครับ ก็คือเราก็ใช้แบบนี้นะครับ ก็คือค่าที่ใส่ให้เนี่ยคั่นด้วยตัว comma อย่างเช่นถ้าเราอยากจะพิมพ์ค่าออกมานะครับ เราก็ ต้องมีการอ้างอิงนะครับ อ้างอิงโดย ใช้ตัวเครื่องหมายแบบนี้นะครับ ใน square bracket เนี่ยวงเล็บแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ โดยที่ตัวแรกจะเริ่มต้นที่เขาเรียก index เบอร์0เพราะฉะนั้น point 0 ก็คือเบอร์ 1 ถ้า point 1 ก็คือเบอร์ 7 นะครับ อย่างเช่นผม copy บรรทัดนี้ แล้วลองรันดูนะครับ ก็คลิกขวา 1 ครั้งก่อนสำหรับครั้งแรกตอนที่เราสร้างตัวโมดูลขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเห็นเมนูตัวนี้แล้วเราก็รัน เห็นไหมครับ เราจะได้เลข 1 กับ เลข 7 หรือว่าการทำตัว point หรือว่าตัว tuple นะครับ ผมสามารถบอกอย่างนี้ได้นะครับ point b เท่ากับ สมมุติว่าเอา 1 7 เหมือนกัน tuple ในตัว Python นะครับ กำหนดค่าได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบที่ไม่ต้องมีวงเล็บนะครับ วงเล็บแบบปกติโค้งๆเนี่ย กับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่มีวงเล็บนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับว่าจะกำหนดแบบไหนนะฮะ แล้วผมก็ลองพิมพ์ดูนะครับ print ตัว point ของ b วงเล็บ 1 แบบนี้ แล้วก็นี้ก็รันใหม่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเลข 7 เหมือนกันนะครับ ในตัว tuple นะครับ เราสามารถใส่ข้อมูลที่เป็นคนละประเภทกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เรามาดูสมมติตั้งชื่อตัวแปร th แล้วผมก็บอกว่า Thailand แบบนี้นะครับ แล้วสมมุติว่าอันนี้เป็นเหรียญโอลิมปิกของประเทศเราแล้วกัน ผมสมมติข้อมูลขึ้นมาว่าปีนี้เราน่าจะได้สัก 5 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน แล้วก็ 15 เหรียญทองแดงแบบนี้ ผมสามารถที่จะเขียนแบบนี้ได้ โดยที่ถ้าผมอยากจะรู้จำนวนเหรียญรวม ผมก็บอกว่า print ตัว th แล้วก็ index สมมติอันแรกหมายถึงเหรียญทอง อันนี้เหรียญเงินเหรียญทองแดง ผมก็บอกว่า index ของเหรียญทองคือ เป็นแบบนี้เป็นหนึ่งแล้วก็ th 2บวก th 3แบบนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์พวกนี้ออกไปก่อนแล้วกัน แล้วก็รันตัวนี้เห็นไหมครับ5บวก10บวก15ก็ได้30นั่นเองนะฮะ หรือว่าตอนนี้สมมติผมมาประเภทโปเกมอนเลยนะครับ มี monster ที่อยู่ใน bag ของผมนะครับบอกเราจะมีวงเล็บหรือไม่มีก็ได้นะครับตัวแรก พิคาจูนะครับ บัลบาซอร์แล้วก็มีตัว Eevee สมมติเป็นแบบนี้ผมก็สามารถเก็บแบบนี้ได้เราก็จะได้ว่าตัว monster ตัวนี้นะครับเก็บค่า3ค่าอยู่ข้างในแล้วตอนที่เราจะเรียกค่าออกมาใช้ก็ ใช้ตัว index นะครับโดยที่ index จะเป็นเหมือน C กับ Java เริ่มต้นที่ index 0 นั่นเองคราวนี้มาดูวิธีการประยุกต์สั้นๆแล้วกันสมมุตินะครับผมต้องการเขียนตัวฟังก์ชันขึ้นมา1อันเพื่อให้ผู้ใช้นะครับผ่านจุด2จุดเข้าไปแล้วผมจะหาระยะทาง ระหว่างจุด2จุดนั้นนะครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัวพวกนี้ออกไปก่อนผมก็สามารถเขียนได้ฟังก์ชัน distance นะครับผ่านค่า point A กับ point B นะครับโดยที่ point A กับ point B จะผ่านเข้ามาเป็นตัว tuple นะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่า return ค่าโดยที่สูตรการหาระยะทางนะครับมันก็คือเป็น point A สมมุติว่า point A เนี่ยผ่านค่าเข้ามา2ตัวเป็น x กับ y นะครับคู่ลำดับเนี่ยเพราะฉะนั้นตัว x ก็คือเป็นตัวแรกนะครับลบด้วย point B ตัวแรกก็คือเหมือนกับว่าเป็น x 1ลบ x 2นะครับแล้วก็ในนี้ใส่วงเล็บ แล้วก็ยกกำลัง2แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะเดี๋ยว copy ตรงนี้ ลบด้วย ตัว y 1ลบ y 2แบบนี้ แล้วทั้งหมดเป็นไงครับ ทั้งหมดก็ อยู่ภายใต้ square root ผมเขียนง่ายๆผมก็เอาแบบนี้เลยยกกำลังด้วยจุด5ก็คือ หารากที่2นั่นเองใช่ไหมครับพอผมได้ตัวฟังก์ชันนี้มาผมก็สามารถ กำหนดว่าเป็น point A ตรงนี้เท่ากับสมมติ1 7 point B เท่ากับ50แล้วกันเดี๋ยวเขียนให้มันดูสวยๆบอกแล้วเราจะมีวงเล็บ แบบนี้หรือไม่มีแบบนี้ก็ได้นะครับเครื่องจะรู้ว่านี่คือตัว tuple นะครับแล้วผมตั้งชื่อตัวแปรสักตัวแล้วกันตัว d เท่ากับ distance ของอันนี้แล้วก็ผ่านค่า point A เข้าไปแล้วก็ point B เข้าไปนะฮะแล้วเราก็ พิมพ์ตัว d ออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับพอเรามี tuple เราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะเดี๋ยวลองรันดูกัน อ๋อเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ผมว่าตรงนี้ต้องเป็นบวกนะครับ โทษที นะฮะ x 1ลบ x 2กำลัง2บวก y 1ลบ y 2กำลัง2แล้วก็ถอดรูทออกมามันต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตรันใหม่นะครับคำตอบได้ 5 นะครับ เดี๋ยวเราตัวเลขง่ายๆ เอาว่าตัว x เนี่ยอยู่ที่จุดเดียวกันได้เห็นนะครับคำตอบจะต้องได้ 3 ถ้าแบบนี้เนี่ย สั่งรัน ถูกต้องนะครับ คือถ้าเราดูนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว tuple นะครับ เราจะเขียนฟังก์ชันนี้ยังไงนะครับ ถ้าไม่ใช้ความสามารถพิเศษอะไรเลยนะครับ เอาแบบ ง่ายๆนะครับ สมมติ distance 2 ผมอาจจะเขียนแบบนี้ x 1 y 1 x 2 y 2 แบบนี้ให้ผู้ใช้ผ่านค่าเข้ามา แบบนี้ทั้ง 4 ตัว และอันนี้เดี๋ยวผมก็ copy โค้ดบรรทัดนี้มา แล้วก็แก้ตัวแปรแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ point a 0ก็กลายเป็น x 1ลบ x 2คือจะเป็น x 2ลบ x 1หรือ x 1ลบ x 2ก็ได้ไม่มี เหมือนกันนะครับ เพราะสุดท้ายมันโดนยกกำลังสองตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น y 1ลบด้วย y 2ใช่ไหมฮะ อันนี้คืออีกเวอร์ชันหนึ่งเราก็เปรียบเทียบดูได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผม ทำให้ดูว่า ตัว d 2เท่ากับ distance 2 ผมก็ผ่านค่าเนี่ยตัว x 1 y 1 x 2 y 2แบบนี้แล้วก็ print ตัว d 2แบบนี้นะครับ ดูนะครับ คำตอบได้เท่ากันนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนที่เรามองนะครับ อะไรที่มันเหมือนกับคู่กันเนี่ยเราควรจะกรุ๊ปเข้ามาเป็นตัวแปรที่เป็นของคู่กัน หรือว่าตัว coordinate ก็ได้นะครับ location เนี่ยแล้วก็มี latitude longitude เนี่ยเราก็อาจจะสร้างเป็นตัวแปรชื่อว่า geo แล้ว geo เนี่ยเป็น tuple ที่เก็บค่า latitude longitude หรือว่าจะเก็บค่า altitude ด้วยก็ได้นะครับ เป็น 3 ค่าแบบนั้นก็ได้นะฮะแต่สิ่งสำคัญของ tuple นะครับ tuple เนี่ยจะเป็น ข้อมูลประเภทที่เขาเรียกว่า immutable นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์อันนี้เลย immutable ก็คือตอนสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ จะไม่สามารถแก้ไขค่าได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นคอนเซปต์พวกนี้นะครับ ก็คือ อย่างเช่นผมจะสมมุติว่า monster ของผมจะเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งหลังจากสร้างในบรรทัดที่ 11 แล้วนี้ไม่ได้นะครับ เพราะ tuple เนี่ยจะเป็น immutable คือห้ามมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหลังจากที่มีการ init หรือสร้างครั้งแรก ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า list นะครับ ตัว list เนี่ยคือเป็น tuple ที่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้หรือว่าเป็น mutable ซึ่งเราจะกล่าวใน ครั้งถัดๆไปแล้วกันนะครับ แต่สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็ให้เข้าใจว่าตัว tuple นะครับก็คือเป็นตัวที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ได้ หลายๆตัวนะครับ แล้วก็ข้อมูลจะผสมกันก็ได้นะครับ เป็น string เป็นตัวเลขอะไรเนี่ย แบบตัวอย่างในบรรทัดที่ 8 นะฮะเอาละครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ